ล่าสุดเราก็คงจะเห็นคลิปทหารกัมพูชา โชว์การติดตั้งฐานระบบป้องกันภัยทางอากาศ ดูจากในคลิปแล้วมันก็จะคล้ายๆกับฐานป้องกันภัยทางอากาศ S-125 ว่ากันว่ามีระยะยิงประมาณ 15 กิโล 25 กิโล 35 กิโลเมตร ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับรุ่นของระบบนี้ครับ แต่ก็เป็นที่น่าสังเกตไหมครับว่าเขาโชว์การติดตั้งฐาน แต่แล้วลูกจรวดล่ะทำไมไม่ติดตั้งครับ ไม่เห็นจะมีเลยทำไมไม่ติดตั้งให้เสร็จก่อนแล้วค่อยถ่ายคลิปมาโชว์ล่ะครับ จุดประสงค์ของเขากำลังจะบอกไทยเราว่าเขามีขีปนาวุธ S-125 พร้อมที่จะสอยเครื่องบินรบไทยเรา ใช่หรือไม่ แล้วทำไมไม่ติดตั้งลูกจรวดให้พร้อมสรรพไหนๆก็โชว์ออกมาขู่ไทยเราแล้ว แต่ทำไมไม่โชว์ลูกจรวดด้วยล่ะครับ หรือมันเป็นแค่เล่ห์เหลี่ยมของเขมร หรือจริงๆแล้วไม่มีลูกจรวด หรืออาจจะมีก็กลัวว่า UN จะรู้ว่ายังแอบมีไว้อยู่ ทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นเขาก็ให้เงินโดยการให้เขมรทำลายลูกจรวดชนิดนี้ หรือรับเงินเขามาแล้วแอบเก็บไว้ทำลายไม่หมด แล้วก็ไม่กล้าเอาออกมาโชว์ โชว์แต่ฐานยิง อะไรก็เป็นไปได้หมดครับกับประเทศนี้ ระบบป้องกันภัยทางอากาศ S-125 หรือที่รู้จักกันในชื่อรหัสของนาโตว่า SA-3 ถูกออกแบบมาและผลิตโดยสหภาพโซเวียต และปัจจุบันก็มีการอัปเกรดโดยบริษัทต่างๆ ในรัสเซียและเบลารุส เพื่อให้ระบบนี้ยังคงใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยังมีหลายประเทศได้นำเอาเทคโนโลยีหรือต้นแบบไปดัดแปลงหรืออัปเกรดให้ดียิ่งกว่ารุ่นแรก กัมพูชาเองก็มีระบบป้องกันภัยทางอากาศ S-125 ได้จากความช่วยเหลือทางทหารจากสหภาพโซเวียตในช่วงสงครามเย็น สหภาพโซเวียตได้ให้ความช่วยเหลือทางทหารแก่ประเทศพันธมิตรหลายประเทศ รวมถึงกัมพูชา ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการขยายอิทธิพลทางการเมืองและป้องกันการรุกรานจากฝ่ายตรงข้าม มีรายงานว่ากัมพูชาได้รับมอบระบบ S-125 จากสหภาพโซเวียตในช่วงปีพ.ศ. 2523 หรือค.ศ. 1980 ระบบเหล่านี้ถูกนำมาใช้เพื่อเสริมศักยภาพการป้องกันภัยทางอากาศของกองทัพกัมพูชา ปัจจุบันแม้ว่าระบบ S-125 จะเป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างเก่าแล้ว แต่หลายประเทศก็ยังคงใช้งานอยู่ รวมถึงมีการอัปเกรดเพิ่มขึ้น เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้ทันสมัยขึ้น โดยกัมพูชาเองก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ยังคงรักษาระบบนี้ไว้ แม้ว่าจะมีรายงานว่ามีการทำลายอาวุธบางส่วนในอดีตก็ตาม นอกจากนี้ยังมีข่าวว่าอาจจะมีการอัปเกรดระบบด้วยความช่วยเหลือจากเวียดนามหรือรัสเซียในปัจจุบันด้วย สรุปการได้มาของระบบ S-125 ของกัมพูชา เป็นผลมาจากความสัมพันธ์ทางยุทธศาสตร์และการให้ความช่วยเหลือด้านอาวุธจากสหภาพโซเวียตในอดีตนั่นเองครับ ก่อนหน้านั้นกัมพูชาระหว่างปี พ.ศ. 2534 ถึง 2536 UNTAC ซึ่งเป็นโครงการที่ครอบคลุมการยุติความขัดแย้ง การปลดอาวุธและการสร้างประชาธิปไตย ดังนั้นการที่ UN เข้ามามีส่วนร่วมในโครงการปลดอาวุธในกัมพูชาจึงเป็นไปได้ และสอดคล้องกับบทบาทที่ผ่านมา กัมพูชายังคงมีขีปนาวุธเหลืออยู่แม้จะมีการทำลายอาวุธไปแล้วจำนวนหนึ่ง แต่ก็มีรายงานจากสำนักข่าวกลาโหมต่างประเทศและสื่ออื่นๆ ว่ากัมพูชายังคงมีขีปนาวุธประเภทแซม 3 และแซม 6 เหลืออยู่จำนวนหนึ่ง ซึ่งบางส่วนยังมีการอัปเกรดเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ด้วย สรุปว่ามีความเป็นไปได้สูงที่ UN จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการให้เงินสนับสนุนเพื่อทำลายขีปนาวุธ S125 หรือ SA3 ในกัมพูชา เนื่องจากเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามในการควบคุมและลดอาวุธในภูมิภาคหลังสงครามเย็น อย่างไรก็ตามข้อมูลที่แน่ชัดเกี่ยวกับจำนวนเงินหรือรายละเอียดในโครงการดังกล่าว ยังไม่ปรากฏชัดเจน ในแหล่งข้อมูลสาธารณะในปัจจุบัน และมีรายงานที่บ่งชี้ว่ากัมพูชายังคงมีขีปนาวุธประเภทนี้เหลืออยู่ และอาจจะมีใช้งานอยู่ด้วย จุดเด่นของจรวด S125 ระบบป้องกันภัยทางอากาศ คือ การเป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะใกล้ที่มีความแม่นยำสูง ด้วยระบบนำวิถีอินฟราเรดและเรดาร์ทำให้สามารถสกัดกั้นเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีพิสัยการยิงไกลถึง 15-35 กิโลเมตร ก็ขึ้นอยู่กับรุ่นของจรวดและมีความคล่องตัวสูงสามารถติดตั้งบนยานพาหนะสำหรับเคลื่อนที่ไปยังพื้นที่ปฏิบัติการได้อย่างรวดเร็ว ระบบป้องกันภัยทางอากาศ S125 ระบบนำวิถีใช้ระบบอินฟราเรดเช่นจรวดไพทอน 5 และเรดาร์เช่นจรวดเดอร์บี้เพื่อควบคุมทิศทางการบินทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ ถูกออกแบบมาให้ติดตั้งบนยานพาหนะทำให้สามารถเคลื่อนที่ยังแนวหน้าได้อย่างรวดเร็วและเปลี่ยนที่ตั้งได้ยิงอย่างได้ง่าย แต่สิ่งที่เราเห็นในคลิปนั้นของกัมพูชาจะเห็นเฉพาะฐานยิงของระบบป้องกันภัยทางอากาศ S25 เท่านั้น แต่ลูกจรวดเราไม่เห็นนะ อาจจะเป็นกลลวงของเขมรก็ได้ที่คิดว่าเอาไว้ขู่ไทยเราหากใช้เครื่องบินรบโจมตีการปะทะรอบ 2 อีกครั้งหนึ่ง ระบบป้องกันภัยทางอากาศ S125 เป็นส่วนหนึ่งของระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ทันสมัยของหลายประเทศ สามารถใช้งานได้หลากหลายสถานการณ์ เพื่อปกป้องน่านฟ้าจากภัยคุกคามทางอากาศ ระบบป้องกันภัยทางอากาศ S125 Shura 2M หรือ SA3 รุ่นอัปเกรด ซึ่งเป็นจรวดนำวิถีชนิดวิทยุแบบ Radio Cross ที่มีระยะยิงไกลสุด 35 กิโลเมตร และสามารถขึ้นไปถึงสูงสุด 59,000 ฟุต ระบบป้องกันภัยอากาศนี้เป็นที่รู้จักกันในชื่อ SA-3 มีคุณสมบัติทางเทคนิคที่หลากหลาย โดยเฉพาะในรุ่นที่ได้รับการอัปเกรด ซึ่งจะทำให้มีประสิทธิภาพดีขึ้นมากกว่ารุ่นดั้งเดิม นี่คือข้อมูลจำเพาะหลักๆของระบบ S125 โดยอาจจะมีรายละเอียดแตกต่างกันไปในแต่ละรุ่นย่อย เช่น S125M Pechora 2M เป็นต้น โดยใช้ขีปนาวุธรุ่น V600 5V24 และ V601 หรือ 5V27 ความยาวประมาณ 6 เมตร น้ำหนักประมาณ 953 กิโลกรัม ในรุ่น V601 หัวรบแรงระเบิดสูง น้ำหนักประมาณ 60-70 กิโลกรัม กลไกในการจุดระเบิดฟิวส์แบบใกล้เป้าหมายหรือแบบการกระทบ ความเร็วประมาณ 3 มัคหรือ 3.5 มัค ระยะยิงสูงสุดรุ่นดั้งเดิมประมาณ 15-22 กิโลเมตร รุ่นอัปเกรด เช่น Pechora 2A/2M สามารถยิงได้ไกลถึง 35 กิโลเมตร เพดานบินต่ำสุดประมาณ 20-100 เมตร ระบบนำวิถีด้วยคำสั่งวิทยุ เรดาร์และระบบควบคุม เรดาร์ตรวจจับเป้าหมายรุ่นหลัก P15 หรือ P15M ระยะตรวจจับประมาณ 250 กิโลเมตร เรดาร์นำวิถีและควบคุมการยิงรุ่น SNR 125 ระยะการติดตามเป้าหมายประมาณ 40 กิโลเมตร ระบบควบคุมสามารถติดตามเป้าหมายได้ 1 เป้าหมายต่อระบบ สามารถปล่อยขีปนาวุธได้พร้อมกัน 2 ลูกต่อ 1 เป้าหมาย อัตราความน่าจะเป็นในการทำลายเป้าหมายในรุ่นอัปเกรด สามารถทำลายได้สูงถึง 70-98% สำหรับเครื่องบินรบ โดยทั่วไปแล้วระบบ S125 1 ชุด จะประกอบไปด้วยสถานีควบคุมเรดาร์ เป็นรถพ่วงหรือรถบรรทุก 2 คันสำหรับควบคุมและนำวิถี แท่นยิงขีปนาวุธจะมีอยู่ 4 แท่นยิง โดยแต่ละแท่นยิงจะมีขีปนาวุธอยู่ 2-4 ลูก รถบรรทุกขนส่งใช้สำหรับบรรทุกและขนถ่ายขีปนาวุธเพิ่มเติม ระบบผลิตไฟฟ้าอิสระสำหรับจ่ายพลังงานให้กับระบบทั้งหมด แต่สิ่งที่เราเห็นในคลิปที่ทหารกัมพูชาปล่อยคลิปออกมาก็จะเห็นแต่แท่นยิง และรางสำหรับลูกจรวด 4 ลูก แล้วมันจะทำอะไรกับเครื่องบินรบเราได้ ต่อให้ติดลูกจรวดสมัยสงครามเย็นของโซเวียต มีหรือที่เราจะบินเข้าไปในรัศมีของลูกจรวดให้จับได้ มีแต่จะบินอยู่นอกรัศมีแล้วก็ส่งระเบิดร่อนเข้าไปบอมให้เป็นเศษเหล็กอีกรอบหนึ่ง ทีนี้จะเอามาทาสีให้ใหม่ อย่างไรก็ตามก็ไม่เหมือนเดิมแล้ว